วันอาทิตย์หน้าท่านผู้ชมอาทิตย์ที่ 25 กันยายนนะครับพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนพี่น้องชาวจีนที่อยู่ในเมืองไทยก็เตรียมตัว ล้างท้องเพื่อเข้าสู่ พิธีหรือว่าช่วงเวลาของการรับประทานเจกินเจนะครับจะเริ่มตั้งแต่ 25 กันยายนจนถึงวันที่ 4 ตุลาคมนะครับรวม 10 วันนี่ครับเทศกาลกินเจนั้นเป็นหนึ่งในช่วงเวลาของคนจีนและก็คนไทยเชื้อสายจีนที่จะทำบุญด้วยการ รับประทานเจและก็รักษาศีล8ด้วยนะฮะคุณธีระฮะ
ครับ
ต้องรักษาศีล8ด้วยไม่ใช่ศีล5อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะศีล5เนี่ยมันเป็นของ หมูหมูนะของหมูหมูตามที่คุณสมคิดบอก
ของหมูหมู
ศีล5เนี่ยของหมูหมูใครๆก็ทำได้
ต้องศีลแปด
ต้องศีล8ฮะ
โอ้โห
ต้องศีล8นะครับก็แล้วก็งดเว้นนะครับกินเนื้อสัตว์ตามคติความเชื่อของคนจีนที่เขาบอกว่ากินเจหนึ่งมื้อ หมื่นชีวิตรอดตายนะครับก็ โควิดที่ผ่านมาไม่ได้มีการจัดงานกินเจอย่างเป็นทางการที่เยาวราชแต่ปีนี้จัดฮะท่านผู้ชมฮะวันนี้คุณธีรเดชสินทบเรืองชัยประธานการจัดงานประเพณีงานเจเยาวราช 2565 บอกว่าปีนี้กำหนดจัดขึ้นนะกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 25 กันยาถึง 4 ตุลาคม ที่บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติรอบพระชนมพรรษาถนนเยาวราชเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 70 พรรษาและเฉลิมพระเกียรติพระพันปีหลวงที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษายืนยาวถึง 90 พรรษาแบ่งการจัดงานนะฮะมีงานพิธีสำคัญสำคัญนะครับจะมีตำนาน 22 ศาลเจ้าอัญเชิญผงธูปมวลสารจาก 22 ศาลเจ้ามาประดิษฐานที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติเยาวราชตลอดงานกินเจ 10 วัน แล้วก็จะมีพิธีอัญเชิญเทพเจ้าของการกินเจกิวอ๋องหุกโจ้เต่าบอเนียนำซิงปักเต้าแชกุงนะฮะมาประดิษฐานที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติเยาวราชตลอดงานกินเจ 10 วันเช่นเดียวกันและงานกินเจต้องมีก็คือผัดหมี่นะฮะต้องมีการผัดหมี่ปีนี้ผัดหมี่ 10 จักรพรรดิมังกรแจกฟรีให้ผู้ร่วมงานเฉพาะนะฮะผู้ร่วมงานภายใน 1,790 จานนะฮะไม่มี 1,791 จานนะฮะหมด 1790 ก็หมดกันนะครับ จะแจกผัดหมี่ 10 จักรพรรดิมังกรในวันที่ 26 กันยายนนะ26 กันยายนแต่การกินเจเนี่ยเริ่มวันที่ 25 แล้วนะครับแต่งานที่เขาจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ เยาวราชเนี่ยจันทร์ที่ 26 นะครับก็จะมีขบวนแห่รถบุพชาติองค์สมมติพระโพธิสัตว์กวนอิมที่ยิ่งใหญ่และสวยงามก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมฮะเตรียมตัวนะฮะ เตรียมตัวล้างท้องชำระล้างจิตใจร่างกายให้บริสุทธิ์ด้วยการกินเจ10 วันและ
อืม
ถือศีล8ถือศีล8ถือศีล8เนี่ยก็ ศีล5ข้อเราทราบอยู่แล้วนะครับว่าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ขโมยของไม่ประพฤติผิดในกามไม่ พูดปดไม่ดื่มสุราเมลัยนะครับอีก3ข้อก็คือไม่ กินอาหารหลังเที่ยงนะฮะไม่ ร้องรำทำเพลงไม่ไปเที่ยวผับไม่ไปเที่ยวบาร์นะครับไม่ ประดับประดาตกแต่งสวยงามนะครับแล้วก็ไม่นั่งนอนในที่สูงไม่นอนเตียงฟูกนิ่มๆ ต้องนอนไม้กระดาน
อืม อืมโอ้โฮเหรอ
เหมือนแบบคล้ายๆกับเหมือนกับจะเป็นพระเลยแต่พระยิ่งกว่านี้นะฮะ
เออๆ อืมๆ
นี่คือศีล8ครับทำได้ไหมฮะถ้าทำได้ ก็ดีฮะเป็นกุศล